วันนี้เนี่ยมาพูดถึง เบาะ เบาะผมถอดออกมาใส่เบาะเดิมอยู่ครับตอนนี้ ก็ผ้า ผ้าสีแดงนี่คือเป็นผ้าของแบรนด์ kirkey ก็ผ้าในท้องตลาดก็ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย ครับที่ ก็อยู่ในราคาประมาณนี้ อันนี้ตัวเก่าแล้วขาดแล้วขึ้นลงบ่อย ในช่วงตรงที่ขึ้นลงก็จะ ขาดครับในช่วงนี้เดี๋ยวแกะ แกะให้ดูว่าในส่วนตรงเหล็กเป็นไง จะมี หมุดติดอยู่ แกะออก แกะออก ถ้าเราซื้อเบาะมาก็จะมีเฉพาะไอ้ ตัวเนี้ย ตัวเป็นอ่า เป็นมีเนียมตัวเนี้ยก็ ที่ซื้อที่สั่งมาครับก็อยู่ราคาประมาณ สามสี่พัน ประมาณ สี่พัน เฉพาะตัวเหล็ก ไม่รวมราง ไม่รวมราง รางอันนี้ผมไม่แน่ใจราคา ประมาณพันหนึ่งนะครับราง เราก็จะใส่ ถอดเบาะเดิมออกแล้วก็ใส่ ยึดอยู่ สี่จุด ในตัวนี้ก็รางตัวนี้ก็ เพิ่มน็อตยึดมา อันนี้ ของข้างในมันก็จะมีอยู่สี่น็อตเราก็เก็บหัวน็อตไว้ อันนี้ข้างนอกมีสามก็ถอด แล้วใส่แค่สอง ในเบาะเดิม โอเคครับ